กองหน้าสไตล์ที่เป็นได้ทั้งตัวจบและตัวซับยิงเองก็คม ชงให้เพื่อนก็ได้ เลี้ยงบอลนี่อย่างคล่อง เก็บพลิก เลื้อย สร้างสรรค์ และเอาประตู สื่อบราซิลเรียกเขาว่า นิวเนย์มาร์ตั้งแต่อายุ 12 เป็นของดีที่มาดริดเซ็นมาตั้งแต่ยังเป็นดาวรุ่ง แต่ตอนนี้เล่นได้เหมือนเป็นตัวโคลนของวินิซิอุส นี่คือหนึ่งในกาลาติกอสเจนล่าสุดของราชันชุดขาว ตัวเทพฟุตบอลวันนี้ขอเสนอโรดริโก้ ผมไม่อยากเป็นนิวเนย์มาร์เวลามีนักเตะดาวรุ่งเกิดมาให้จับตามองในวงการสักคนนะครับแทนที่จะปล่อยให้เด็กได้เติบโตในแนวทางฟุตบอลของตัวเอง ก็มักจะโดนจับไปเทียบกับรุ่นใหญ่ รุ่นตำนานให้เด็กมันกดดันกันซะอย่างนั้น กับโรดริโก้ก็เช่นกัน ตอนเป็นดาวรุ่งอยู่กับซานโตสสื่อในบ้านเกิดเรียกเขาว่านิวเนย์มาร์กันทั้งนั้น ทั้งเล่นทีมเดียวกัน และด้วยวิธีการเล่นตอนยังละอ่อน เขามีความเร็วเลี้ยงบอลติดเท้า เล่นด้วยความพลิ้ว เขาทำได้มีสีสันเหมือนเนย์มาร์ตอนยังรุ่นๆแม้ว่าจะเป็นการสร้างความกดดันให้กับเขา แต่มันก็เหมือนเป็นแรงผลักดันให้โรดริโก้ทะเยอทะยานมากขึ้นด้วย แต่อย่างไรก็ตามครับ เขาก็เคยพูดถึงเรื่องนี้เหมือนกันว่า เขาไม่ชอบถูกเปรียบเทียบเท่าไหร่ ผมมักจะเลี่ยงการเปรียบเทียบตลอด เพราะมันสร้างความกดดันโดยไม่จำเป็น แต่เมื่อมองจากจุดที่เขาเติบโตมาครับ กับจุดที่เขาได้ยืนอยู่ตรงนี้ การจะผ่านการเปรียบเทียบมาก็เป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ โรดริโกซิลวาเดอโกเอสนะครับ เกิดวันที่ 9 มกราคมปี 2001 ที่เมืองโอซัสโกในเซาเปาโลที่บราซิล ย่านที่เขาเกิดครับ เป็นที่อยู่อาศัยของบรรดาครอบครัวชนชั้นกลาง พ่อของโรดริโกชื่อว่าเอลิกโกเอส เป็นนักเตะอาชีพในลีกระดับล่างของบราซิล ตอนที่โรดริโกเกิดเนี่ยเขายังเป็นวัยรุ่น อายุเพิ่งจะ 16 ปีแค่นั้นเอง แต่แม้จะเป็นแบบนั้นเขาก็ยังพยายามผลักดันให้ลูกชายเป็นนักฟุตบอลเหมือนกัน โรดริโกตอนเป็นเด็กเนี่ยเขาไม่ค่อยได้รับความอบอุ่นจากพ่อมากนัก แต่เขาก็เข้าใจดีเพราะพ่อเนี่ยเป็นนักบอลอาชีพ ต้องเดินทางไปกับทีมยังที่ต่างๆ คนที่ดูแลเขามากที่สุดจึงเป็นแม่ แม่จึงเป็นบุคคลสำคัญสำหรับเขามากๆ แม้จะโตมากับแม่ซะส่วนใหญ่ แต่เขาก็ยังให้ครอบครัวเป็นรากฐานสำคัญของตัวเอง พออายุได้ 10 ขวบก็ได้เข้าไปอยู่ในอะคาเดมี่ของซานโตส ช่วงนั้นเป็นปี 2010 ที่โรบินโยย้ายกลับมาซานโตสด้วยสัญญายืมตัว หลังจากที่เขาไม่ประสบความสำเร็จนักกับแมนซิตี้ เขาก็กลับมาตั้งหลักที่ทีมเก่าของตัวเอง โดยที่ตอนนั้นเนย์มาร์ก็ขึ้นชุดใหญ่มาแล้ว ตำนานของทีมและดาวรุ่งอนาคตไกล สไตล์การเล่นใกล้เคียงกัน นั่นทำให้วิถีฟุตบอลของโรดริโกได้รับอิทธิพลจากทั้งคู่มาเต็มๆ ซึ่งนั่นก็รวมถึงเปเล่ที่เป็นสุดยอดตำนานของโลกและของซานโตสด้วย 21 กรกฎาคม 2017 เขาได้รับสัญญาอาชีพฉบับแรกกับซานโตสครับ นั่นคือวันที่ทั้งบ้านดีใจอย่างมาก โดยเฉพาะพ่อที่คาดหวังกับอาชีพนักฟุตบอลของลูกชาย อย่างน้อยๆ ลูกชายคนนี้ก็ได้เริ่มต้นอาชีพในจุดที่ดีกว่าเขา คนที่ให้โอกาสเขาด้วยการดึงขึ้นมาชุดใหญ่แบบเต็มตัวคือเอลาโน อดีตนักเตะของ manchester city ที่มาเป็นเฮดโค้ชชั่วคราวในตอนนั้น เขามาได้รับโอกาสอย่างเต็มที่ในปี 2018 และทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม เป็นตัวหลักของทีม ตลอดทั้งปีเล่น 58 นัด ยิง 12 ประตูในทุกรายการ เป็นตัวหลักของทีมด้วยอายุเท่านี้ แถมผลงานยังดีด้วยทำให้เขาเริ่มอยู่ในเรดาร์ของบรรดาทีมใหญ่ในยุโรป แต่เป็นเรอัลมาดริดครับที่เดินเกมเร็วที่สุด ไม่รอและพร้อมดึงเขาไปสเปนเลย เหมือนกับที่เขาเคยทำกับนักเตะบราซิลหลายๆคน วินิซิอุสรวมถึงเอนดิกในตอนนี้ด้วย ทั้ง 2 ทีมบรรลุข้อตกลงกัน ในเดือนมิถุนายนปี 2018 โดยที่โรดริโกจะย้ายไปในปี 2019 ค่าตัวที่มาดริดจ่ายไปคือ 40 ล้านยูโร จองตัวพร้อมไว้แล้ว ในปี 2019 ครับ ก่อนจะจากซานโตสมา เขาลงเล่น 20 นัด ยิงได้ 5 ประตู ในช่วงครึ่งฤดูกาลนั้น แม้ว่าเขาจะอยู่กับซานโตสไม่นานเท่ากับตำนานของทีมคนอื่น แต่เขาก็มีความผูกพันกับทีมอยู่เยอะมาก เขาเล่าว่าก่อนจะเดินทางมามาดริดเขาไปหาเปเล่ที่บ้านเพื่อขอคำอวยพรจากตำนานด้วย มันนับเป็นความกล้าหาญอย่างยิ่งกับเด็กอายุเท่านี้ที่จะย้ายไปยังต่างประเทศ สิ่งที่เปเล่บอกกับเขาคือ จงอย่ากลัวไอ้หนู ไม่ต้องกลัวอะไรทั้งนั้น เล่นในแบบของตัวเอง เล่นฟุตบอลของตัวเองกล้าๆเข้าไว้ ซึ่งคำพูดนั้นครับมันเป็นพลังให้เขาอย่างมาก และสร้างความมั่นใจให้กับเขา จากนั้นเขาก็เดินทางออกจากเซาเปาโลมาที่มาดริด ตอนแรกครับโรดริโก้คิดว่าตัวเองจะต้องไปเริ่มต้นที่เรอัลมาดริดกาสติยาก่อน แต่ซินาดินซีดานที่ทำหน้าที่กุนซือในตอนนั้นหยิบโรดริโก้ขึ้นมาชุดใหญ่เลยด้วยอายุเพียงแค่ 18 ปี แน่นอนว่าเขายังคงต้องรับบทเป็นสำรองซะส่วนใหญ่ แต่ด้วยความที่ซีดานชอบให้โอกาสนักเตะเยาวชนทำให้เขามีโอกาสอยู่เรื่อยๆ ส่วนหนึ่งเพราะโรดริโก้เปลี่ยนโอกาสเป็นประตูได้อยู่บ่อยๆครับ นัดแรกที่เขาลงเจอกับโอซาซูน่าก็ทำประตูได้เลย ลงเล่นในแชมเปี้ยนลีกเจอกับกาลาตาซารายก็ยิงแฮตทริกได้อีกด้วย ฟังชื่อตัวเองในประวัติศาสตร์ว่าเป็นนักเตะที่เกิดในศตวรรษที่ 21 คนแรกที่ยิงแฮตทริกได้ในฟุตบอลถ้วยใหญ่ของยุโรป ฤดูกาลแรกของเขาคือ 26 นัดยิงได้ 7 ประตู พร้อมกับคว้าแชมป์ติดมือ นั่นคือแชมป์ลาลีกาซึ่งเป็นแชมป์แรกของเขาในโลกฟุตบอลด้วย เขาเริ่มต้นได้ดีจริงๆ และมันก็ปรับตัวไม่ยากครับ เพราะมีเพื่อนรุ่นราวคราวเดียวกันอยู่ นั่นคือวินิซิอุสจูเนียร์ที่มาจากบราซิลเหมือนกัน เขามาร่วมทีมก่อนโรดริโก้1ปี โรดริโก้บอกว่าเคยเจอกับวินิซิอุสมาก่อนแล้วที่บราซิล ทั้งคู่เล่นสโมสรคนละทีมก็จริงในตอนนั้น แต่ก็เล่นด้วยกันในทีมเยาวชนทีมชาติ คนหนึ่งอยู่ริโอ อีกคนหนึ่งอยู่เซาเปาโล เลยแลก contact ไว้คุยกัน ก็ไม่คิดไม่ฝันนะครับว่าจะได้ย้ายมาอยู่ทีมเดียวกันในยุโรป มันเลยทำให้เขานั้นสนิทกันง่ายด้วยความสนิทเลยได้แชร์กันหลายอย่าง ทั้งคู่มีความฝันร่วมกัน อยากจะสร้างความสำเร็จในฐานะนักเตะมาดริดและทีมชาติบราซิลด้วยมิตรภาพของเพื่อนซี้เลยทำให้เล่นฟุตบอลด้วยกันด้วยความเข้าขารู้ใจ สไตล์ฟุตบอลก็ใกล้เคียงกัน เป็นพวกตัวไม่ใหญ่ วิ่งไว ความคล่องตัวสูง เลี้ยงบอลดี เป็นกองหน้ากึ่งปีกกันทั้งคู่ แต่ต่างกันที่รายละเอียดเล็กน้อย วินิซิอุสมีความเป็นตัวจบมากกว่าปีก แต่โรดริโก้มีความเป็นปีกมากกว่าตัวจบ แม้จะทำได้ดีทั้งสองอย่าง แต่เขาก็สามารถเป็นคนปั้น เป็นคนป้อนให้กับเพื่อนทำประตูได้ด้วย นั่นคือเหตุผลที่ทั้งสองคนครับแม้จะเล่นเหมือนๆกัน แต่ก็แตกต่าง ในฤดูกาล 2023-2024 พวกเขาเป็นคู่กองหน้าที่ยอดเยี่ยมของราชันชุดขาว ยิ่งรวมกับจูดเบลลิงแฮมขึ้นมาเป็น3ประสานระดับอาวุธมหาปลัยทำลายล้าง ปีนั้นพวกเขา 3 คนทำไปทั้งหมด 64 ประตู จากการลงสนามทั้งหมดทุกรายการ มันคือการรวมกันที่สมบูรณ์แบบมากๆ จากการที่มีโรดริโก้กับวินิซิอุสสอดประสานกันอยู่ 2 คน กลายเป็นว่าเพิ่มจูดเข้ามาก็เข้าขายิ่งกว่าเดิม มันนำมาซึ่งถ้วยแชมป์ที่ทีมรอคอยทั้งยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกและลาลีกาในซีซั่นเดียวกัน เข้าสู่ซีซั่นนี้ที่แนวรุกที่เคยเป็น3ประสานมีคีเลียนเอ็มบัปเป้เพิ่มเข้ามา บทบาทของทุกคนก็ต้องเปลี่ยนแปลงไป จูดเล่นไม่ได้เหมือนเดิม เขาถอยไปเป็นมิดฟิลด์มากขึ้น มีเอ็มบัปเป้เป็นตัวจบเพิ่มเข้ามาตรงกลาง จากที่จะเป็นวินิซิอุสเล่นคู่กับโรดริโก้ เขาทั้งคู่ต้องประสานงานกับเพื่อนมากขึ้น จะต้องเล่นร่วมกันกับนักเตะใหม่อย่างเอ็มบัปเป้ด้วย ซึ่งก็นับว่าต้องใช้เวลาเหมือนกัน ซึ่งก็อาจจะรวมถึงรุ่นน้องที่ยังอยู่ในวัยคะนองอย่างเอนดิกด้วย เขาในฐานะรุ่นพี่ของทีม และทีมชาติก็ต้องช่วยประคับประคองน้อง โชคร้ายที่ซีซั่นนี้โรดริโก้มีอาการบาดเจ็บรบกวนไป 2 ครั้งแล้วครับ เขาพลาดโอกาสลงสนามในการเล่นให้กับมาดริดไป 5 เกม แต่ตอนนี้เขากลับมาแล้ว และการเล่นร่วมกันของแนวรุกตอนนี้ก็กำลังเป็นไปได้สวยขึ้นกว่าเดิม ขณะที่เส้นทางของเขากับทีมชาติ เขาก็อยู่ในระดับคนที่เป็นความหวัง ทัพเซเลเซาไม่สามารถคว้าแชมป์ใหญ่รายการใดๆเลยมานานมากแล้วครับ ในยุคของเนย์มาร์ฮีโร่ของโรดริโก้บราซิลก็ยังไม่นิ่ง ความกดดันจากแฟนบอลในประเทศถาโถมเข้ามามากมาย จนกระทั่งถึงตอนนี้ ตอนที่เนย์มาร์เข้าสู่ช่วงที่โรยลาแล้ว มีอาการบาดเจ็บบ่อยครั้ง และเล่นได้ไม่เหมือนเดิม บราซิลต้องการนักเตะเจเนอเรชันใหม่ขึ้นมาทดแทน ซึ่งก็เป็นโรดริโก้และเพื่อนรักวินิซิอุสจูเนียร์นี่แหละ ที่กำลังเป็นกำลังหลักในแนวรุก ล่าสุดเขาเล่นกับบราซิลในทัวร์นาเมนต์โคปาอเมริกา 2024 แต่สุดท้ายครับผลงานของทีมก็ไม่ค่อยดีนัก ตกเพียงแค่รอบ 8 ทีมสุดท้าย ที่เป็นนัดแรกของรอบน็อกเอาท์เท่านั้น มันทำให้เห็นว่าเจเนอเรชันใหม่ของบราซิลที่รุ่นก่อนๆโรยลาไปแล้วยังทดแทนกันไม่ได้ ซึ่งมันก็เป็นหน้าที่ของพวกโรดริโก้นี่แหละในฐานะกลุ่มผู้นำที่ต้องพยายามกันต่อไปเอง เส้นทางของโรดริโก้สดใสแน่นอนครับ เขาไม่ใช่นักเตะที่จะมีออร่าซูเปอร์สตาร์แบบเพื่อนร่วมทีมคนอื่น เขามีความติดดิน มีความเป็นมืออาชีพ เวลาสปอตไลท์ส่องมา มักจะส่องหาที่เพื่อนๆคนอื่นก่อนเสมอ แต่เขาก็เหมือนเป็นนักเตะที่คอย support ทุกคน จากการที่ถูกเรียกว่านิวเนย์มาร์โรดริโก้สร้างเส้นทางของตัวเองได้แล้ว ไม่มีใครเรียกเขาเป็นเนย์มาร์คนใหม่อีกแล้ว แต่จากตรงนี้เขาก็ต้องแบกรับชื่อของตัวเอง ในฐานะตัวความหวังของทีมด้วย เพราะสิ่งเหล่านั้นมันจะมาพร้อมกับความรับผิดชอบอันหนักอึ้งเหมือนกัน ไม่ว่ากับสโมสรหรือทีมชาติ เป็นทางที่เขาต้องก้าวเดินต่อไปด้วยตัวเอง ขอขอบคุณที่รับชมคลิปของเราจนจบ เพราะฟุตบอลมันเป็นมากกว่าฟุตบอล วันนี้ตัวเทพฟุตบอลต้องขอลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ